สวัสดี สวัสดี วันนี้เรามาพบกัน เธอกับฉันพบกัน สวัสดี สวัสดีค่ะ ท่านผู้ปกครองและนักเรียนสายชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะ วันนี้พบกับคุณครูชลธิชา หรือคุณครูเชอรี่อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องจุดเด่น จุดด้อย และความภาคภูมิใจในตนเองค่ะ การสร้างจุดเด่นและแก้ไขจุดด้อยของตนเอง จุดเด่น จุดเด่นคืออะไรคะ ค่ะ จุดเด่นคือคุณสมบัติ ความสามารถหรือลักษณะเฉพาะตัวที่แสดงออกมาแล้ว คนอื่นชื่นชมและชื่นชอบด้วยนะคะ หรือทำได้ดีกว่าคนอื่น เช่น เขียนตัวหนังสือสวย วาดภาพสวย ร้องเพลงไพเราะ เล่นกีฬาเก่ง ความสามารถต่างๆ ที่เป็นจุดเด่นของตัวเราเองนะคะ เป็นสิ่งที่เราสามารถสร้างได้โดยการฝึกฝนในสิ่งนั้นๆอย่างสม่ำเสมอ จนกลายเป็นสิ่งที่ทุกคนชื่นชอบค่ะ ต่อมานะคะ การสร้างจุดเด่นให้กับตนเอง หนึ่ง สำรวจตนเองค่ะ ว่าชอบอะไร ถนัดอะไร ทำอะไรได้ดีที่สุด และเมื่อทำสิ่งนั้นแล้ว เราจะรู้สึกว่าเราพึงพอใจ มีความสุข เช่น ช่วยสอนการบ้านเพื่อน ช่วยแม่ทำอาหาร ช่วยคุณปู่คุณย่านะคะ ทำครัว ช่วยคุณครูถือของ แสดงว่าจุดเด่นคือ เป็นคนที่มีน้ำใจชอบช่วยเหลือคนอื่น สอง เมื่อค้นพบจุดเด่นของตนเอง ต้องสร้างความมั่นใจให้กับตนเอง พยายามทำสิ่งที่เป็นจุดเด่นของตนเองให้ดีที่สุดนะคะ แล้วพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆ สาม ไม่ท้อแท้ค่ะ เมื่อผิดหวังหรือไม่ประสบผลสำเร็จ ให้พยายามทำต่อไปนะคะ จุดด้อยคือข้อเสียของตนเองที่แสดงออกมาให้คนอื่นเห็น เช่น พูดจาไม่ไพเราะ ไม่มีคำลงท้ายว่าครับหรือค่ะ ไม่ซื่อสัตย์ ไม่มีน้ำใจ จุดด้อยเหล่านี้จะทำให้ไม่สามารถปรับตัวเข้ากับผู้อื่นได้ แต่สามารถปรับปรุงแก้ไขได้ด้วยนะคะ การแก้ไขจุดด้อยของตนเองทำให้สามารถใช้ชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข และเกิดความภาคภูมิใจในตนเอง แต่จุดด้อยบางอย่างก็ไม่สามารถแก้ไขได้ ของหรือเช่นการเจ็บป่วยหรือความพิการของร่างกาย แต่เราก็สามารถทำให้ตนเองมีคุณค่านะคะ ได้ด้วยการปฏิบัติตนค่ะ ต้องเป็นคนดีเพื่อให้คนอื่นชื่นชมนะคะ การปรับปรุงแก้ไขจุดด้อยของตนเอง ทุกคนสามารถปรับปรุงและแก้ไขจุดด้อยของตนเองได้นะคะ โดยการปฏิบัติดังนี้ค่ะ หนึ่ง ยอมรับว่าตนเองมีจุดด้อยหรือสิ่งที่ต้องปรับปรุงแก้ไขอย่างไร สอง สร้างความมั่นใจกับตนเองว่าสามารถแก้ไขจุดด้อยของตนเองได้ ไม่วิตกกังวลเกี่ยวกับจุดด้อยของตนเองจนเกินไป หรือกลัวจนไม่กล้าทำในสิ่งที่ดีๆ มีความรู้สึกที่ดีต่อตนเองและเห็นคุณค่าของตนเองด้วยนะคะ สาม ไม่ท้อแท้หรือสิ้นหวัง เพราะความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่นค่ะ ความภาคภูมิใจในตนเอง ความภาคภูมิใจในตนเอง เป็นความรู้สึกที่ดีต่อตนเอง และเห็นคุณค่าในตนเอง ผู้ที่มีความภาคภูมิใจในตนเองจะเชื่อมั่น ความสามารถของตนเอง ที่จะกระทำสิ่งต่างๆ เพื่อให้ประสบความสำเร็จนะคะ ความสร้างการสร้างความภูมิใจในตนเองนั้นนะคะ นักเรียนอาจจะทำกิจกรรมต่างๆ เช่น วาดภาพ ร้องเพลงนะคะ ในครอบครัวของเรา หรืออาจจะทำกิจกรรมแข่งขันที่โรงเรียนของเราก็ได้ค่ะ ต่อมาการสำรวจตนเองว่าต้องทำอะไรบ้างนะคะ ที่คุณครูบอกไปเมื่อกี้นั้น เช่น การร้องเพลงหรือการอ่านหนังสือนะคะ หรืออาจจะทำให้ตัวเองมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง และก็ชวนเพื่อนๆทำกิจกรรมต่างๆ สอง ทำสิ่งที่จะนำไปสู่สิ่งที่ตนเองต้องการ เช่น ต้องการเป็นคนเรียนหนังสือเก่งก็ต้องทำไมคะ หมั่นอ่าน หมั่นเขียน ฝึกทำบ่อยๆนะคะ และตั้งใจเรียนหนังสือ ต้องการเป็นคนมีสุขภาพแข็งแรงก็ต้องออกกำลังกายค่ะ อาจจะวิ่ง อาจจะเดินนะคะ เพื่อให้ร่างกายของเราแข็งแรงค่ะ สาม ทำสิ่งที่มีประโยชน์ หรือสิ่งที่ก่อให้เกิดผลดีเป็นประจำ อาจจะช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานบ้าน ล้างจาน กวาดบ้าน ถูบ้าน เป็นต้นนะคะ สี่ ค้นหาและทำสิ่งที่ตนเองชื่นชอบ ร้องเพลง และอะไรอีกคะ หรืออาจจะเต้นอาราบิกก็ได้ ออกกำลังกายก็ดีนะคะ นี่แหละค่ะ คือกิจกรรมที่นักเรียนชอบค่ะ ห้า ชักชวนเพื่อนๆค่ะ ถ้าเรามาโรงเรียนนะคะ คุณครูก็จะมีกิจกรรมให้นักเรียนนะคะ ทำให้เกิดประโยชน์ในเวลาว่าง หก ตั้งใจเรียนหนังสือค่ะ เวลาที่คุณครูอบรมสั่งสอนหรือคุณพ่อคุณแม่ ตอนนี้นะคะ ช่วงโควิด สิบเก้า นักเรียนอาจจะได้เรียนกับคุณครู คุณครูก็คือคุณครูที่เป็นคุณพ่อหรือคุณแม่นะคะ หรือคุณลุงคุณอาที่เข้ามาสอนลูกๆ ลูกๆก็ต้องตั้งใจฟังและทำตามที่พวกท่านบอกนะคะ ชีวิตประจำวันของเรานั้น เราจะมีกิจกรรมหลายอย่างเพื่ออนาคตที่สดใสค่ะ เจ็ด ปฏิบัติตนเป็นเด็กดีค่ะ อันนี้สำคัญเลยนะคะ คุณพ่อคุณแม่ทุกคนมีความตั้งใจที่อยากให้ลูกเป็นคนดีในสังคม รวมทั้งปฏิบัติตนต่อเพื่อนนะคะ เพื่อนที่ดีด้วยการปฏิบัติตนเป็นคนดี รู้จักหน้าที่ของตนเองค่ะ นักเรียนมีหน้าที่อะไรคะ ค่ะ นักเรียนมีหน้าที่เรียนหนังสือนะคะ อ่านหนังสือ และก็ทำตัวเองให้เกิดความภาคภูมิใจในตนเอง ให้เห็นคุณค่าของตัวเองด้วยค่ะ ค่ะ วันนี้ครูเชอรี่ก็มีใบงานมาให้นักเรียนทำนะคะ คำชี้แจงให้นักเรียนจับคู่ค่ะ จับคู่กับเพื่อน และให้เพื่อนนะคะ เขียนลักษณะที่ดี และลักษณะที่ควรปรับปรุง แต่อันนี้เราไม่ได้มาโรงเรียนใช่ไหมคะ นักเรียนก็อาจจะเปรียบเทียบตัวฉันในมุมของเพื่อนนะคะ คุณครูก็จะให้นักเรียนยกตัวอย่างสิ่งดีๆนะคะ ของตัวเราเอง และก็ลักษณะที่เราควรปรับปรุงนะคะ ลักษณะที่ดีที่สุดที่เราชอบมากที่สุดนะคะ นักเรียนชอบลักษณะอะไร นักเรียนก็เขียนลงมาเลยนะคะ เพราะอะไร มีอะไรที่เรารัก มีอะไรที่เราชอบ เขียนมาเลยค่ะ ในวันนี้นะคะ คุณครูก็ให้นักเรียนทำใบงานนะคะ และคุณครูก็อยากจะฝากค่ะ ช่วงนี้นะคะ สถานการณ์เป็นยังไงคะ โควิด สิบเก้า อย่าลืมนะคะ กินร้อนช้อนกลาง ล้างมือนะคะ และทางที่ดีควรอยู่บ้านนะคะ คุณครูก็ work from home เหมือนกันค่ะ วันนี้คุณครูเชอรี่ขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย